สวัสดีครับ สวัสดีครับ สมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอฮานอยปกตินะครับ ฮานอยปกติของวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับสำหรับฮานอยก็คือหวยเวียดนามนะครับ เวียดนามปกตินะจะออกหกโมงเย็นของทุกวันทุกวันเลยนะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกๆวันทุกๆวันเช่นเดียวกันนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลยก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮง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 นะครับ แนวทางก็จะมาวางเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเป็นหลักนะครับ ส่วนท่านใดจะนำไปใช้ทำอย่างอื่นก็ขอให้พิจารณาดูให้ดีนะครับ ชนชอบใช่ค่อยจัดนะ ไม่ชมไม่ชอบไม่ใช่ก็ไม่ต้องจัดนะครับลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับ เพราะว่าฮานอยนี่มีให้ชมวันละสี่คลิปเลยนะครับสี่คลิปเลยนะไม่ได้ลงรอบหนึ่งก็ไม่เป็นไรคิดว่าอ๋อพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่อะไรก็ว่าไปนะครับ วันนี้กำทุนเราไว้ก่อน อย่าให้ทุนหายนะครับอ่าเราต้องเอาของเขามาเท่านั้น อย่าเอาเราไปให้เขานะครับ เราต้องเอาของเขาท่องไว้นะครับ ท่องไว้นอนท่องทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับ ประมาณนี้เราต้องเอาเขาเราต้องเอาเขา เราต้องเอาเขาให้ท่องแบบนี้นะครับ อ่าเราต้องเอาเขาท่องตลอดเลยนะครับ ให้ครบเจ็ดวันแล้วค่อยมาลงทุนนะ ประมาณนี้ แต่อย่าไปท่องใกล้ๆ <laughs> อย่าไปท่องใกล้ๆวัวใกล้ๆควายแหละเพราะมันมีเขาอยู่ เดี๋ยวมันจะโมโหเอาจะมาเอาเขากูเหรออะไรประมาณนี้ เดี๋ยวมันก็ไล่ขุดเอานะครับ ประมาณนี้นะอ่าครับ อ้าวพูดไปอย่างนั้นเลยนะครับ หัวเราะก็หัวเราะไป ไม่หัวเราะก็ไม่เป็นไร เราก็มาชมกันต่อเลยนะ อ่าจดทันไหมครับอ่าถ้าจดแล้วก็ท่องต่อเลยนะต้องเราต้องเอาเขาเราต้องเอาเขาเท่านั้นนะครับอ่าท่องไปท่องไปนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับสวัสดีครับ